แตงโมวันนี้นะครับได้รับผล การตั้งกรรมการสอบวินัยนะครับของเจรตำรวจแห่งชาตินะ ที่มีพลตำรวจโท พลตรียิ้มแย้มเป็น ประธานกรรมการนะครับ ก็ไม่ได้ผิดความคาดหมายแต่อย่างใด ในเรื่องของผลการตั้งกรรมการนะครับ สิ่งที่ ค่อนข้างผิดหวัง จากกรรมการชุดนี้ก็คือ ผลการตั้งกรรมการสอบของบุคคลที่สี่ ซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการอายัดของกลาง นะครับการอายัดของกลางที่ ทำผิด ระเบียบของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และบอกว่ามีความผิดทางวินัยไม่ร้ายแรง จริงๆแล้ว เรื่องนี้ในวงการตำรวจนะครับ มันมีคดีของ หลายๆคดี ที่ ตำรวจ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การเก็บตัวอย่างของกลางนะครับ ถูกตั้งกรรมการแล้วก็ถูก วินัยร้ายแรงนะครับ จำนวนมาก สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ ผมไม่แปลกใจแล้วครับว่า มีคนออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมอยากจะถามพี่น้องประชาชนว่า วันนี้ ระหว่างประชาชน ให้การตัดสินคดีแตงโม ของ ชุดที่ทำคดีนี้ กับเจรตำรวจแห่งชาติที่ทำคดีนี้ พี่น้องประชาชนคิดว่า ใครน่าเชื่อถือกว่า ประชาชนทั้งประเทศ รับผลไหมในคดีที่มีการตั้งกรรมการสอบวินัยตำรวจ ใช่ไหมครับ การตั้งกรรมการสอบตำรวจด้วยกันเอง และจะบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย นะ บอกว่า ตัวเองเป็นผู้ที่ถูกตั้งกรรมการแล้วก็ ไม่มีความผิด แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยคือ ซื่อสัตย์สุจริต ผมว่ามัน กระดากปากไปไหม ที่จะพูดคำนี้ แต่แต่อะไรก็ตามครับนะ ผมเองก็จะอุทธรณ์คำสั่งของเจรตำรวจแห่งชาติชุดนี้ นะ ในวันจันทร์หน้านะครับ เราก็จะมีการยื่นอุทธรณ์คำสั่งของเจรตำรวจชุดนี้ว่า ไม่มีความเป็นกลางแล้วก็ไม่มีความเป็นธรรม ในประเด็นของ นะครับ ข้อสี่ ในประเด็นของ การเก็บของกลาง ซึ่งเราได้เตรียมยื่นหนังสือต่อ นะครับ พลตำรวจเอก นะ บิ๊กหินนะครับว่าการตั้ง ประเด็นของข้อสี่ เป็นประเด็นที่กรรมการ อาจจะต้องถูกผมดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่กรรมการได้มีการลงความเห็นกันเนี่ย กรรมการทุกคนอาจจะต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ดแทน กับบุคคลที่ถูกตั้งกรรมการสอบ กรรมการเนี่ยนะครับหลายๆชุดเนี่ย ที่มีการตั้งโดยเจเลเนี่ยนะครับ หลายคดีก็มีการรื้อขึ้นมาใหม่ เช่นคดีที่เกิดขึ้นในนครบาล หรือเกิดขึ้นใน ต่างจังหวัด ดังนั้นเนี่ย ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า เราไม่ค่อยแฮปปี้กับผลการตั้งกรรมการ ในประเด็นข้อสี่ ที่เรื่องของการเก็บตัวอย่างของกลาง และบอกว่าไม่มีความผิดวินัยร้ายแรง คือมีความผิดวินัยแต่ไม่ร้ายแรง การเก็บตัวอย่างเนี่ยมันเป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะชี้ชัด ในการที่จะ บ่งบอกว่า คดี น้องแตงโมเนี่ย ไปในทิศทางใด ดังนั้นบอกว่าการเก็บตัวอย่าง การเก็บตัวอย่างเนี่ยซึ่ง ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ย และบอกว่ามีความผิด ไม่ร้ายแรงผมว่ากรรมการ ใช้ไม่ได้เลย นะครับใช้ไม่ได้เลยกรรมการชุดนี้ วันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็ฝากไทยรัฐทอล์กให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศ นะครับติดตาม การให้สัมภาษณ์ซึ่งจะมีสองตอน น่าจะเป็นวันที่สิบสามสิงหาคมแล้วก็วันอังคารอีกรอบ เราเปิดใจทุกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำคดีแตงโม แล้วก็หลายๆคดีครับที่มีการทำงานมา จะครบสิบปีในวันที่เก้าเดือนเก้าปีหกห้านะครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ย เราจะเปิดสำนักงานนะครับ ของชมรมช่วยเหลือกรรมเป็นทางการ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองของนครบาล ครับตรง ข้ามกับ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์นะครับ สน.ห้วยขวาง ตรงนั้น สิ่งที่อยากจะเป็น center ของนครบาลตรงนั้นเนี่ย โดยการตั้งสำนักงานขึ้นมา เพื่อต้องการอบรม ให้พี่น้องประชาชนรู้ทันโจร แล้วก็อบรมนะครับ ยูทูบเบอร์ต่างๆเพื่อให้เรียนรู้ว่า ปัจจุบันเนี่ยการสร้างรายได้ นะครับของพี่น้องประชาชนคนในประเทศ มันสามารถหารายได้ โดยการเป็นยูทูบเบอร์นะ ซึ่งจะมีรายได้จากทาง TikTok ก็ดี ทางด้านของ YouTube ก็ดีหรือทาง Facebook ก็ดี หรือการค้าขายของออนไลน์ก็ดี นะครับ จะได้มีรายได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ นะครับสามารถหารายได้ในการประกอบอาชีพ โดยใช้คอนเทนต์ต่างๆมาทำให้เกิดรายได้ในยุค เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าการเปิดศูนย์ครั้งนี้นะครับแล้วสำนักงานกฎหมายครั้งนี้ นโยบายของเราก็คือครบสิบปี ในการที่จะ เป็นสถานที่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนคนยากจน ที่ไม่สามารถติดต่อเราได้การตั้ง press center ใจกลางเมือง นครหลวงนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้พี่น้องประชาชน สามารถติดต่อเข้ามา อย่างง่ายดาย ดังนั้นก็เรียนให้ทราบครับว่า เดี๋ยวเราจะมีสปอตให้ดูแล้วก็แผนที่ตั้งนะครับและเบอร์โทร เอาไว้สำหรับ เข้ามาใช้บริการที่ สำนักงานของชมรมวิทยากรรมได้ เต็มตัวนะครับ ก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า สิ่งที่ จะทำต่อไปในอนาคตข้างหน้าหลังจากที่ครบสิบปีแล้วนะครับ หลายๆคดีเนี่ย ก็เป็นคดีที่ เราจะไม่รับสเปะสปะนะครับ หลายๆเคสเนี่ย นะ ผมบอกให้เลยว่า เดี๋ยวนี้ประชาชนทุกคนที่เข้ามาร้องเรียน มือไม่ค่อยสะอาด เขาเรียกว่า มีปัญหา นะครับวิ่งไปทุกที่ทั่วไทยมาแล้ว แล้วก็พอมาร้องเนี่ย ก็เป็นตัวเองที่มือไม่สะอาด นะครับ ส่วนหนึ่งเกิดจากความโลภของตัวเอง เช่นพวกคดีแชร์ลูกโซ่อะไรเงี้ยไม่ต้องติดต่อเราไม่ทำให้นะครับ คดีที่เกี่ยวกับเรื่องของ กระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยถ้าเป็นผู้ต้องหาก็ไม่ต้องติดต่อหรือกระบวนการค้ายาเสพติด นะครับก็ไม่ต้องติดต่อเพราะเราไม่ทำให้ หลายสิ่งหลายอย่างในยุคปัจจุบันเนี่ย ในคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ย ยังมีคนถูกหลอกเพราะความโลภเนี่ยมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ผมเรียนนะครับว่าสิบปีที่เราอยู่ในยุทธจักรของ ชมรมกิจกรรมในการ ช่วยเหลือสังคมมาสิบปีในวันที่เก้าเดือนเก้าเนี่ย เราผ่านอะไรมาเยอะนะครับ คนที่เล่นแชร์ลูกโซ่ พี่น้องประชาชนอย่าเข้าไป อธิบายหรือไปบอกเขาเลยว่า เล่นแล้วจะถูกโกง หรือแนะนำในสิ่งที่ดีๆให้กับเขารู้ทัน รู้ทันโจร เพราะท่านจะตกเป็นเหยื่อของ การที่ท่านจะต้องถูก ถูกด่า ด่าทอ ถูก กระบวนการที่เล่นแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาจะตำหนิท่าน ในฐานะที่ท่านเป็นพลเมืองดีที่เสือกเข้าไปแล้ว ทำให้เขาเนี่ยคิดว่าเขาจะต้องได้มีความหวัง ในการที่จะได้เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเล่นแชร์ลูกโซ่ อย่างเงี้ย นะ เราจะไม่ ไปบอกเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณกำลังโดนหลอก เพราะว่าเราไปบอกเขามันก็เหมือนกับเราเข้าไป ไป ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ย จะไม่ได้ความหวัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็เรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า เราจะมุ่งเน้นในการทำ นะครับสอนหรือแนะนำ ในทางที่สุจริตแล้วก็คน สามารถประกอบอาชีพได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้อง โดยเฉพาะเป็นนักศึกษาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปทำผิดกฎหมาย สามารถหาเลี้ยงชีพได้โดยตัวเอง อีกประเด็นหนึ่งคือ การไปออกสื่อตามช่องต่างๆก็ต้องพึงระมัดระวังเรื่องการถูกฟ้องร้อง เพราะว่าเวลาที่ท่านถูกฟ้องร้องมา ช่องเขาไม่รับ ผิดชอบนะครับต้องบอกก่อน